หนึ่งสองสามเอาชี้หนึ่ง เย
อ่ะยังอย่าเพิ่งเปิด
้ ไปรอก่อน
อ่ะมายาวยิงยาวน้อยออก
คนสองคนสอง
เฮ้ย
คนพ่อรู้เลย
เฮ้ยอย่าสะบัดเด้
มึงรีบมึงรีบมึงรีบเร็วๆเพราะว่า
เอาเร็วๆ
โอเค
ต้องได้แล้ว
ใคร
ต้องได้แล้ว
เอาแม่ทำไมมีอะไรอย่างเงี้ย
ใครเล่า
ตาลีแม่มีห้าซองเหรอ
เอา
ไม่ให้ตัวเองด้วยเนี่ย
อืม กูซองหนึ่งอะ
เอ้าอย่างนี้ก็ไม่ได้ลุ้นเลยดิ
แตกต่างเนี่ย
งั้นอันนี้เก็บไปเลยของแม่
ชอบอะไรแตกต่างไหม
ใช่กูจะเอาแตกต่างนี่แหละ นายยื่นมีพิรุษกูเอาอะไรแตกต่าง
แตกต่าง
แตกต่างไม่ได้เงินนะได้นม
แกะเลย
เฮ้ย
โอ้ย
ทำไมบางจังวะแตกต่าง
อะไรแกะนี้ใครได้เท่าไหร่ เอาออกมาลุ้น
เยอะสุดเท่าไหร่ให้เจ้าพูดก่อน
ไม่พูด
เอา
อ้าว
นาลีได้เท่าไหร่อยากเห็นของนาลี
โอ้
กินได้เท่าไหร่ออกมา
อ่ะยังไม่รู้เลย
ได้เท่าไหร่
พันหนึ่ง
ใช่เหรอ
เฮ้ย
เอ้ยกี่พันสองพันเย
พันห้นึ่ง
เบยเชี่ยได้เท่าไหร่
เย้สองพัน
คนทอดไก่ได้เยอะสุด เอาให้นาลีไป
เอากล้องกู